ขอนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมและก็พระสงฆ์ ขอเจริญสุข ขอเจริญพร ขอความสวัสดีในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชน ญาติโยมทุกๆท่าน ในวันนี้ เป็นวันวิสาข ปุรณมีบูชา หรือวันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธเรา ทุกๆวันสำคัญ ที่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับความร่วมมือ จากพุทธศาสนิกชน เป็นอย่างดียิ่ง ที่สังเกต 4-5 ปีให้หลัง กิจกรรมของ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เริ่มตั้งแต่เดือนอ้าย เดือนอ้ายคือเดือนหนึ่ง เดือนอ้าย เดือนยี่ คือเดือนสอง เดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสาม เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก ไล่ไปเรื่อยจนถึงเดือน12เดือน12แล้วก็ มาจนถึง วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือที่เรารู้จักกันก็คือวันเขาดาว พุทธศาสนิกชนรอบ มหาวิทยาลัย เราแทบไม่ต้องประชาสัมพันธ์ โดยอัตโนมัติโดยอัตโนมัติ พอถึงเวลาก็จะมานั่งพร้อมกัน เหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ เดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามคือมาฆบูชา วันมาฆบูชาเดือนสาม เดือนสี่เดือนห้าเดือนหก มาถึงเดือนหกคือวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือนหก วันนี้ ได้รับ ความร่วมมือจาก ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ได้มานั่งล้อมรอบ พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งได้รับ อัญเชิญเสด็จมาจากเมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกา โดยสังฆนายก ของประเทศศรีลังกา พระบรมสารีริกธาตุ ที่ประเทศศรีลังกา จะต้องมีผู้ที่ถือกุญแจ นะก็คือหนึ่งสังฆนายก นายกและก็ประธานาธิบดี เป็นผู้ถือกุญแจ สามดอกถึงจะไข เพื่ออัญเชิญเสด็จพระบรมสารีริกธาตุได้ พระเขี้ยวแก้วที่ เราได้มาประดิษฐาน อยู่ในมณฑลพิธีด้านหน้า ของเราที่ กำลังจะประกอบพิธีเวียนเทียน เป็นการถวายพุทธบูชา เป็นการบูชาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้รับฉันทานุมัติ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้น มาถึงประเทศไทยใช้ช้าง แล้วก็ ประกอบพิธีสวยสดงดงาม เป็นสิริเป็นมงคลกับประเทศไทยของเรา นี่คือ วัน วิสาขบูชา กล่าวเฉพาะที่พระบรมสารีริกธาตุ แต่วิสาขบูชา ในปีนี้ ที่สำนักงานพุทธมณฑลจัดมาประมาณเกือบ10 ปี วิสาขบูชา หน้าที่ ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ทุกปีก็จัดที่มณฑลพิธีสนามหลวง จากปี 2528 7 ก็ 30 กว่าปี โดยท่านเจ้าคุณพระธรรมเมธาภรณ์ระแบบทิตายาโน โดยเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้จัดที่สนามหลวงนี่เป็นวิสาขบูชาในระดับชาติ ในระดับประเทศ การจัดงานวิสาขบูชาในระดับนานาชาติ เป็นครั้งที่ 14 มีประเทศที่นับถือพุทธศาสนาทั้งหมด 84 ประเทศ 86 ประเทศ เราไม่ต้องนับว่า เป็น สมาคมอาเซียน สมาคมอาเซียนนี่รัฐบาลเพิ่งได้พูด ว่าเราจะมีสมาคมอาเซียน 10 ประเทศ ของเรานี่มันไปนานาชาติ มันใหญ่กว่าระดับอาเซียน เราไปถึงสหรัฐอเมริกา แอฟริกา รัสเซีย ทั่วประเทศ บังกลาเทศ จีน แผ่นดินใหญ่ฮ่องกง ญี่ปุ่น อังกฤษ รวมไปแล้ว 86 84 บางปีก็ 86 บางปีก็ลดลงมาหน่อย เรามีพุทธสมาคม ที่จัดงานวิสาขบูชา เป็นปีที่ 14 เราข้ามช็อตสมาคมอาเซียนไปหลายปีแล้ว เราไปอยู่นานาชาติ ปีนี้จัดให้มีพระไตรปิฎก ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คือทำหลายๆภาษา อยู่ในเล่มเดียวกัน เหมือนที่ ของคัมภีร์ไบเบิลในโรงแรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมนต์พระจันทร์ครับ เป็นพระธรรมทูต เดี๋ยวได้มานั่งรวมกันอยู่ทางด้านนี้ ที่จริงจากสถาบันวิปัสสนาธุระเมื่อสักครู่ อยากจะล็อก นะให้ท่านได้ประกอบพิธีร่วมกัน นะไม่อยากให้เวียนเทียนก่อนพวกเรา